ยอดนักสืบที่เด็กร้องไห้อยู่เห็นเป็นต้องหยุดร้องไม่ว่าจะย่างกรายไปที่ไหนก็จะมีคดีอยู่ร่ำไปวันนี้ SAITAME ขอนำเสนอเรื่องราวของยอดนักสืบโมริโคโกโร่เจ้าของฉายาโคโกโร่นิทา SAITAME แหล่งรวมคนรักอนิเมะ โมริโคโกโร่เป็นนักสืบเอกชนที่มาเปิดสำนักงานนักสืบหลังจากที่เขาลาออกจากการเป็นตำรวจโดยในตอนที่เขายังเป็นตำรวจอยู่นั้นเขาเป็นลูกน้องของสารวัตรมิงูเละซึ่งทั้งสองคนร่วมกันสืบคดีอยู่บ่อยครั้งแต่แล้วหลังจากที่เขาได้จับกลุ่มมุราคามิโจได้และพลาดปล่อยให้มุราคามิโจสามารถจับตัวภรรยาของเขาอย่างคิซากิเอริที่มาหาเขาที่สำนักงานตำรวจในเวลานั้นไปได้โมริโคโกโร่ที่เห็นว่ามุราคามิโจที่จับตัวเอริไปนั้นอาจจะทำให้เธอเป็นอันตรายและด้วยความที่ในเวลานั้นในกรมตำรวจเขาเป็นคนที่ยิงปืนได้แม่นที่สุดเขาจึงตัดสินใจยิงปืนใส่ขาของเอลิทำให้ตัวประกันบาดเจ็บเพื่อขัดขวางการถูกจับเป็นตัวประกันของเธอและหลังจากนั้นมุราคามิก็ถูกจับตัวได้ในที่สุดและเหตุการณ์นั้นเองก็สร้างรอยแผลเป็นที่ต้นขาของภรรยาของเขาไว้ส่งผลให้โมริโคโกโร่ตัดสินใจลาออกจากการเป็นตำรวจในตอนนั้นนั่นเองซึ่งใครที่อยากรู้เรื่องราวนี้เพิ่มเติมก็สามารถรับชมเพิ่มเติมได้ในโคนัน The Movie ภาคที่สองคดีฆาตกรรมไพ่ปริศนาและในตอนแรกๆของเรื่องสำนักงานนักสืบโมริของเขาเองก็ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักเท่าไหร่นักแต่เมื่อโคนันได้เข้ามาอาศัยอยู่ก็ทำให้สำนักงานนักสืบของเขาค่อยๆโด่งดังขึ้นเรื่อยๆโดยการยิงปืนเข็มยาสลบและใช้เครื่องเปลี่ยนเสียงในการไขคดีของโคนันจนได้รับฉายาว่าโคโกโร่นิทานั่นเองต่อมาเรามาพูดถึงลักษณะนิสัยของเขากันหน่อยดีกว่าโมริโคโกโร่ที่ส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาในลุคผู้ชายที่ไม่เอาไหนและขี้เกียจเป็นอย่างมากยิ่งผู้ว่าจ้างเป็นผู้ชายแล้วก็เราจะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นักแต่กลับกันถ้าหากว่าผู้ว่าจ้างเป็นผู้หญิงสวยๆแล้วก็เขาจะดูมี energy เต็มเปี่ยมเลยทีเดียวแต่ในสิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้จากเขาในการไขคดีต่างๆนั่นก็คือถ้าคดีใดก็ตามที่ไม่เกี่ยวข้องกับเพื่อนสนิทหรือครอบครัวของเขาเราจะเห็นว่าเขาจะไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่นักในการสืบสวนและจะทำเป็นเหมือนสืบสวนไปส่งๆแต่พอเป็นคดีที่มีครอบครัวของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องเขาจะดูสุขุมและใจเย็นดูมีมาดเท่ๆขึ้นมาในทันทีเรียกได้ว่าถึงจะเห็นเจ้าชู้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่รักและใส่ใจครอบครัวมากนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวของยอดนักสืบโมริโคโกโร่ที่เราหยิบมาเล่าในวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ SAITAME ในทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ